ริวอยู่ทางนั้นจะคิดถึงกันบ้างไหม แฟนคลับทางนี้คิดถึงเธอทุกวัน ริวจะทำอะไรอยู่ที่ไหน เราไม่รู้เลย คนอยู่ทางนี้ก็ได้แต่ฝันถึงริว ไม่มีโอกาสที่เธอได้เห็นสายตา รอยยิ้มของริวในวันนั้นช่างสดใส ภาพความทรงจำเก่าๆไม่เคยหาย ทุกวันที่มีความหมายยังคงอยู่ ให้รู้ทุกนาทีต่อจากนี้ ว่าฉันจะมีวันเปลี่ยนไป คิดถึงริวอยู่เสมอ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีริวอยู่ข้างๆกัน แฟนคลับรู้สึกเดียวดายหมดความหมาย เมื่อไม่มีริว อยากจะขอ วอนดาวและสายลมช่วยพาฉันไป เอาความในใจที่มีของฉันนั้นไปให้เธอ ไม่อยากทำได้แค่ละเมอเก็บไปนอนเพ้อ ให้ฉันคิดถึงเธอจนเหนื่อยใจ ก็แค่อยากจะบอกบอกให้เธอได้รู้ว่าคนที่อยู่ตรงนี้นั้นมันไม่เคยจะรู้ความรู้สึกภายในใจที่ไม่กล้าแสดงออกไปว่าผมรักคุณนั้นมันมากมายกว่าใครที่นึกออกที่ไม่บอกที่ไม่กล้าแสดงออกคำว่า I miss you นั้นผมไม่คิดจะหลอก I wanna see you and wanna kiss you oh baby อยากจะขอ ขอให้ความฝันฉันนั้นกลายเป็นจริง อยากเจอคนนั้นที่ฉันนั้นรอคอยมาแสนนานจะได้ไม่ต้องทรมานเก็บอาการนี้ไว้สิ่งที่อยากพูดไปว่าฉันรักเธอ รักนะมาเร็ว ให้ฉันคิดถึงเธอจนเหนื่อยใจ รู้ไว้ รู้ว่าทำได้ดีก็เพียงแค่พร่ำเพ้อ ถึงแม้ไม่ได้เจอก็ไม่สำคัญ เพราะทุกๆวันของฉัน จะรอคอยวันเวลาที่ได้พบกับเธอ ภาพความทรงจำเก่าๆไม่เคยหาย ทุกวันที่มีความหมายยังคงอยู่ ให้รู้ทุกนาทีต่อจากนี้ ว่าฉันจะไม่มีวันเปลี่ยนไป คิดถึงเธออยู่เสมอ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันรู้สึกเดียวดายหมดความหมาย เมื่อไม่มีเธออยากจะขอ วอนดาวและสายลมช่วยพาฉันไป เอาความในใจที่มีของฉันนั้นไปให้เธอ ไม่อยากทำได้แค่ละเมอเก็บไปนอนเพ้อ ให้ฉันคิดถึงเธอจนเหนื่อยใจ